สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้แนะนำรถ คูโบต้า L5018 นะครับเป็นรถตัก วันนี้ก็เป็นวันลอยกระทงนะครับวันที่31ตุลาคม2563อันนี้ <coughs> L5018 ครับ อุปกรณ์ก็เป็น ตักคูโบต้านะครับตักคูโบต้า สวยเดิมนะครับคันนี้ สวยเดิมใสๆเลยนะครับเครื่องเกียร์ดี เครื่องไม่เคยแกะท่อนคลัตช์ไม่เคยตัดนะครับคันนี้ไมล์590 ชั่วโมงนะครับ ยางหลังก็ประมาณ 80-90% นะครับ คันท้ายแห้งดีเลย ลูกหมากจุดอะไรพวกนี้ แน่นทุกจุดนะครับยังไม่หลวม ใช้งานมาน้อย หลังคาไม่มีแตกนะครับ ชมไมล์ก่อนก็ได้นะครับ ไมล์591 ชั่วโมงนะครับ บั้นท้ายดีนะครับไม่มีผุไม่มีอะไรนะครับ ดูนะครับพวกรูไอ้พวกสลักพวกอะไรแน่นหมดนะครับไม่หลวม ไม่หลวมเลยนะครับ อันนี้ เขากันหกนะครับเดี๋ยวจะเลาะออกให้นะครับ สวยงามหมดนะครับ อันนี้ถังไทยประดิษฐ์นะครับ และใหญ่ปกตินิดนึงนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์ดูนะครับ เครื่องดีไฮดรอลิกปกตินะครับ <coughs> หัวรถไม่บุบไม่แตกนะครับคันนี้ พวกสลักอะไรนี้ยังแน่นอยู่นะครับ สนใจก็สอบถามได้นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ยกหลังดู ลองวิ่งดูนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับไม่หอนนะครับวันนี้ เสียงแน่นๆเลยนะครับ พร้อมใช้งานไม่มีจุดรั่วซึมนะครับ รถ500ชั่วโมง ไม่แท้นะครับอันนี้ รับประกันคุณภาพโดยทีมงานว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอนะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ 0850876581 นะครับ ใครหาอยู่นะครับไม่ผิดหวังนะครับจะเอาไอ้รถคันนี้ไม่ได้เคยลงนานะครับไม่เคยลงไถไร่ไถนานะครับ เอาไปไถก็ได้นะครับซื้ออุปกรณ์เสริมชุดตักนี่สามารถถอดได้ง่ายได้มากครับชักสลักออก2ตัวนะครับปลดตั้งวางไว้ติดอุปกรณ์ได้ อย่างอื่นได้นะครับไปติดผานติดโรตารี่ติดใบดันก็ <laughs> ซื้อเพิ่มนะครับ ทางร้านเราก็อุปกรณ์ก็มีนะครับมือหนึ่งมือสองหาอยู่ ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นะครับคันนี้ สภาพเหมือนมือหนึ่งเลยนะครับคันนี้ รับประกันคุณภาพ ราคาอ๋อลืมบอกราคา คันนี้555,000 บาทนะครับผมเปลี่ยนแบตใหม่ให้ลูกหนึ่งเปลี่ยนแบตให้แล้วนะครับ แบตก็ 3K เปิดดูเปิดชมเครื่องกันหน่อยครับ แบตเพิ่งซื้อเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะครับแบต 3K กดลงหน่อยครับ น้ำปกตินะครับ จุดมาร์กอะไรใสกิ๊บอยู่นะครับ สบายนะครับ อันนี้ใสอยู่นะครับ <laughs> ไม่ได้เช็ด สวยอยู่นะครับ อันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้เบอร์โทรศัพท์ 0850876581 นะครับเดี๋ยวไปชมคันอื่นดู มาชมกันต่อนะครับคันที่2 L4708 นะครับจดทะเบียนปี55นะครับ คันนี้รถไล่เดิมๆนะครับสีเดิมหมดทั้งคัน ก็จะมีผุบ้างเล็กน้อยนะครับ เฉพาะด้านบนนะครับ หลังคาดีไม่แตกนะครับยางหลังก็พอได้ครับ ใบผานใบ5ใบ24นะครับตาช้าง ข้างหลังก็แห้งดีอยู่นะครับ ไม่ข้างหลังแห้งดีอยู่นะครับ ราคา 335,000 บาทนะครับคันนี้ สวยๆเดิมพร้อมใช้ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์ดูนะครับ เครื่องดีนะครับไม่ควันไม่ดำควันไม่ขาวครับไฮดรอลิก สมบูรณ์อยู่นะครับ หางก็ขึ้นลงปกตินะครับ เครื่องเกียร์ดีไม่หอนนะครับคันนี้335,000 บาทนะครับ คูโบต้า L4708 เดี๋ยวมาชมเครื่องยนต์กันดูนะครับ รถ ท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัดนะครับ เครื่องก็ยังไม่เคยแกะนะครับคันนี้ น้ำปกตินะครับ เครื่องไม่มีไอระบายนะครับ 335,000 บาทนะครับคันนี้ จัดส่งฟรีให้300 กิโลเมตรแรกนะครับ มาดู รถคันนี้ก็ B2420 นะครับ คันนี้ ยังไม่ปรับสภาพ ก็ 165,000 บาทครับเช็คสภาพพร้อมใช้งานทำสีให้ด้วย 775,000 บาทนะครับ B2440 ใบดันผ่าน เป็นทะเบียนพร้อม B2140 คันนี้ ตัวรถใบดันกับตัวตัดหญ้ามือหนึ่งนะครับใหม่ ราคา 185,000 บาท วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าจากจังหวัดสกลนครนะครับมามัดจำเดินทางมามัดจำ L3008 นะครับคูโบต้าอันนี้ขอบพระคุณจะเป็นอย่างสูงนะครับ ก็มีคันนี้นะครับ4708 คัน ใบมีด คานโค้งนะครับยังไม่เช็คสภาพ ราคาตัวรถใบดัน 280,000 บาทนะครับ เครื่องก็ ติดได้ใช้งาน ได้นะครับแต่ว่ามีอาการเครื่องหลวมสักเล็กน้อยนะครับคันนี้ก็ยังอยู่นะครับ 79,000 คันนี้ตามสภาพ 39,000 นะครับ L18 ตัวรถกับหาง คันนี้ M5000 SU นะครับเก็บสภาพพร้อมใช้งานทำสีให้ใหม่หมดสวยๆเลยนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 285,000 บาทนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยแล้วนะครับยางหลังก็ 70-80% ได้นะครับ ยางหน้าก็ยังอยู่ประมาณ 50-60% ครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับคันนี้เช็คระบบให้เรียบร้อย เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เดี๋ยวไอ้ระบบฟืนระบบไฟ จัดการเช็คให้ใหม่หมดนะครับได้ตัวรถกับผาน6นะครับ คันนี้ยังอยู่นะครับราคา 130,000 35,000 บาทนะครับ ตัวรถยางหลังดีนะครับ ข้างหน้า โลนนิดหน่อยมีรั่วซึมซีลล้อ ด้านโน้นข้างเดียวนะครับ อื่นก็ ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ท้าย ซึมนิดหน่อยนะครับ ข้างล้อข้างขวา สองที่นะครับ ดูข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็ ซึมบ้างเล็กน้อยนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ดูนะครับ ระบบไฮดรอลิกใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่อง DC ไม่สวยนะครับ ติดง่ายนะครับ สตาร์ททีเดียวไม่ต้องเป่าหัว ไฮดรอลิกก็ปกติอยู่นะครับ four wheel ทำงานนะครับคันนี้ หางหลังก็ยกปกตินะครับ คันนี้มีคลิปทำงานอยู่นะครับ เครื่อง DC ไม่สวย ยังไม่เก็บสภาพให้คันนี้ 135,000 บาทนะครับ ยางหลังใหม่นะครับคันนี้ ใบดงใบดันก็ปกติดีนะครับ คันนี้ ยังไม่เก็บสภาพ 190,000 บาทครับ ตัวรถใบดันฐาน 3 เป็น 45 DI เครื่องคันนี้ก็ ไม่เต็มร้อยนะครับ ประมาณ 70% มีเครื่องหลวมบ้างนะครับ อันนี้มีไอมีอะไรละ คันนี้ M5000 SU นะครับ 255,000 บาท เครื่องเกียร์ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ราคายังไม่เก็บสภาพ 255,000 บาท ฝากเบอร์โทรร้านไว้หน่อยนะครับ 085-087-6581 สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์สามารถแอดไลน์ได้นะครับ มาขอข้อมูลเพิ่มเติมทางมาร้าน ก็มาไม่ยากนะครับ ห่างจากสี่แยก ไฟแดงมา ทางอำเภอพังโคนวาริชภูมิ เส้นสกลประมาณ 500-600 เมตรนะครับ ก็จะเจอร้านเรานะครับ อยู่สองฝั่ง ฝั่งซ้ายมือจะเป็นว.เจริญแทรกเตอร์นะครับ ฝั่งขวาจะเป็นว.เจริญรถบ้านกับอุปกรณ์ ต่อพ่วง เดี๋ยวเราไปชมอุปกรณ์ต่อพ่วงอีกนิดนึงนะครับ เผื่อคนใครหาอยู่ ของมือมีทั้งมือหนึ่งมือสองนะครับ มือสองเราก็ ตัวสีเหลืองนี่ 25,000นะครับ ใครหาอยู่ โรตารี่ตัวนี้ มือสองนะครับ รับเองที่ร้าน 30,000 บาทนะครับตัวนี้ RX 135B นะครับคูโบต้า สวยๆ ใช้งานครั้งเดียว ของใหม่นะครับโรตารี่โชคชัยนะครับ CAM โชคชัยงานคุณภาพงานเกรด A นะครับ ของดีมีคุณภาพเราขายกันไม่แพงนะครับ รับประกันว่าถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว 44,000 บาทลดให้1,000เหลือ 43,000 นะครับ ตัวเมตร6เมตร85ขายจาก 49,000 ลดให้1,000เหลือ 48,000 นะครับ ผานยกล่องจาก 15,500 บาท ลด1,000เหลือ 14,500 บาท ผานพวนใบ 22 ครับเหล็กหนาโครงดีนะครับจากปกติราคา 29,000 บาทลด1,000เหลือ 28,000 บาทนะครับ ผานขุดมัน 11,000 บาทนะครับ ต่อรองลดได้ทั้งนั้นนะครับลดได้อยู่ครับ สนใจชิ้นไหนก็สอบถามราคาได้นะครับ ต่อรองได้ลดได้บ้างก็ลดครับ คุยง่ายครับเจ้าของคุยง่าย อันนี้ขอบพระคุณมากนะครับฝากเบอร์โทรอีกทีนะครับ 085-087-6581 สวัสดีครับ